สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหาเซรั่มใส่ผมนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ปังมากนะคะ ขายดีที่สุดในร้านนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งติดกันทุกปีนะคะ ตอนนี้เหลือสามขวด เดี๋ยวจะผลิตเพิ่มสั่งมาได้ไม่อั้นเลยนะคะ ผลิตก็หมด ผลิตก็หมดนะคะ มันก็คือเซรั่มใส่ผมนั่นเอง หอม หอมมากนะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้ แล้วก็เป็นวิตามินเข้มข้นสำหรับบำรุงผม แนะนำสำหรับผมที่แห้งเสีย จะใช้ได้ทั้งผมเปียกหรือผมหมาด เช่นกันนะคะ เวลาเราอาบน้ำเสร็จเราก็บีบเซรั่ม เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มนะคะ แต่วันนี้โอเค เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไอ้นี่ให้ดูเลย บีบแล้วก็ใส่ผมบัวให้ดูนะคะ เซรั่มเนื้อเข้มข้น บีบแค่บีบหรือสองบีบก็พอนะคะ แล้วเราก็นวดให้ทั่วเส้นผม จะใช้ได้ทั้งผมแห้ง หรือผมหมาดก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้สระผมเสร็จก่อน ผมหอมด้วยนะคะ มีความหอม ที่สุดในโลก อันนี้คือจะแบบ บัวจะ บัวจะแงะผมบัวให้ดูเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวบัวไปหยิบหวีแป๊บนึงนะคะ ผมเยอะไหมคะ ผมเยอะมาก อันนี้คือเซรั่มบำรุงผมดอกมะลิของ Isabella Nature Zen นะคะ Hair Moisturizer Jasmine นะคะ จะมีวิตามินอะไรบ้าง ก็มีวิตามินจากดอกมะลิ โรสแมรี่ อะโลเวรา น้ำผึ้ง แล้วก็วิตามินของสาเกนะคะ สาเกคืออะไร สาเกก็คือยอดข้าวนั่นแหละนะคะ เราวิตามินยอดข้าวนี่นะคะ นี่คือเนื้อเซรั่มนะคะ จะเป็นใสๆ หอมนะคะ เราก็ทำการ ทำการ หอมมากค่ะ เวลาที่ใส่เซรั่มตัวนี้ ไปทำงานนะคะ ก็จะมีคนถามว่า เฮ้ย ทำไมผมหอมจัง นะคะ ผมหอม ไม่เหนียวนะคะ คือก่อนหน้านี้เราเคยทำสูตรเข้มข้นมาก ลูกค้าบอกว่าเหนียวเราก็ปรับแล้วนะคะ นี่ปรับไม่ให้มันเหนียวนะคะ แต่ให้ผมนุ่ม เน้นไปที่ให้ผมนุ่มนะคะ แล้วแนะนำสำหรับใครที่แบบไดผมอะ ใส่เซรั่มตัวนี้ก่อน แล้วก็ไดอะ ผมมันจะเด้งเป็นประกายเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือไม่ได้ได นี่คือลู่ธรรมดานะคะ เซรั่มสำหรับใคร สำหรับคนที่ผมแห้ง ผมเสีย ผมมีความแห้งนะคะ อยากจะบำรุงผม บำรุงให้ผมเนี่ย ได้วิตามินนะคะ จาก จากสิ่งต่างๆ วิตามินต่างๆ ที่เมื่อกี้บอกไปว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ทำให้ผมดูเงาหลังไดนะคะ บำรุงผมที่ แห้งเสียขาดการบำรุง แล้วก็แนะนำก่อนไดผมลงเซรั่มตัวนี้ก่อนนะคะ ผมมันจะไม่ติดกัน เนี่ย หอมด้วย หอมด้วยผมสวยนี่นี่ปูยังไม่ได้ไดนะคะ ถ้าไดนะก็คือแบบ ไม่ใส่กับใส่นี่ต่างกันเลยนะคะ ถ้าใส่เนี่ย ผมมันจะเด้งเป็นประกายไดไปทางไหน ผมก็จะไปเลยนะคะ นี่ ใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ เซรั่มตัวนี้สำหรับผมแห้งเสีย Jasmine Moisturizer Hair Moisturizer Jasmine นะคะ ของ Isabella Nature Zen ค่ะ สำหรับคนผมแห้งผมเสียผมขาดการบำรุงนะคะ ใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ หอมมาก ผมนุ่มมากนะคะ ผมเด้งหลังไดค่ะ